การล้างคอกหมูแบบผิดวิธี นอกจากหมูจะสุขภาพไม่ดีแล้ว อาจจะส่งผลเสียทำให้หมูติดโรค แล้วอาจจะตายทั้งคอกได้นะคะ วันนี้จะพาไปชมวิธีการล้างคอกแบบถูกวิธีกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ Am pig farm ฟาร์มหมูอารมณ์ดีนะคะ เช่นเคยค่ะ เราจะนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ หมูขุนเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดี ถ้าเราดูแลอย่างถูกวิธีและเอาใจใส่อย่างดีนะคะ การจัดการหมูขุนก็เหมือนการเลี้ยงเด็กนะคะทุกคน ระยะที่ต้องประคบประหงมมากที่สุดเลยก็คือช่วงเดือนแรกนะคะ เราต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษนะคะ ในช่วงเดือนแรก เพราะน้องยังอ่อนแออยู่นะคะ ยังไวต่อเชื้อโรคต่างๆนะคะ ไหนจะต้องเจอสภาวะเครียดต่างๆนะคะ ไหนจะพึ่งยานมเอย เปลี่ยนอาหารเอย เปลี่ยนที่อยู่เอยนะคะ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลต่อสุขภาพของน้องทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารับน้องมาขุนแล้วเนี่ย เราก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดต่างๆนิดนึงนะคะ เพื่อลดการเจ็บป่วยที่จะนำไปสู่การเสียชีวิตนะคะ ซึ่งมันก็หมายถึงต้นทุนของเราด้วยนะคะ แม้แต่การล้างคอกนะคะทุกคน ถ้าล้างคอกผิดวิธีก็อาจจะทำให้น้องหมูตายยกคอกได้นะคะ ฉะนั้นวันนี้แอมก็เลยเอาวิธีล้างคอกแบบถูกวิธีมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ก่อนจะรับชมคลิปนะคะ ฝากกด Subscribe กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มจากสเต็ปที่1นะคะ ในครึ่งเดือนแรกนะคะ แน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะลงหมูขุนนะคะ เราจะต้องเตรียมคอกล้างทำความสะอาด ปล่อยไว้ให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะเอาน้องมาลงนะคะ เพราะว่าน้องหมูในระยะครึ่งเดือนแรกเนี่ย เราไม่แนะนำให้เขาโดนน้ำ แล้วก็เขาจะไม่ชอบความชื้นนะคะ มันจะเสี่ยงต่อการท้องเสียขี้ไหลนั่นเองนะคะทุกคน และเวลาทำความสะอาดคอกเนี่ยนะคะ เราจะใช้วิธีการตักเอานะคะ จะใช้จอบ จะใช้พลั่วหรือว่าอะไรก็ได้ เราจะใช้วิธีการตักโกยขี้หมูออกนะคะ เราจะไม่ฉีดน้ำไม่ล้างให้คอกเปียกนะคะ และช่วงแรกๆเนี่ยนะคะ แนะนำให้เรากวาดขี้หมูนะคะ ขี้หมูจะไม่เยอะหรอกน้องตัวเล็กๆนะคะ กวาดไปรวมกันที่ตรงบริเวณส้วมหมูนะคะ แล้วก็พรมน้ำไว้นิดหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อให้บริเวณ ตรงส้วมหมูน่ะ มันชื้นแล้วเขาจะได้รู้ว่าตรงนั้นแหละที่สำหรับเขาจะต้องฉี่ที่เขาสำหรับเขาจะต้องไปขับถ่ายตรงนั้นนะ เขาจะได้ขับถ่ายเป็นที่ เราจะได้ไม่ต้องมาฝึกแล้วก็ไม่ต้องมาเหนื่อยทีหลังนะคะ ต่อมาในครึ่งเดือนหลังนะคะ ในครึ่งเดือนหลัง เราก็จะเริ่มทำความสะอาดคอกบ้างแล้วนะคะ อย่างที่บอกเลยก็คือ เราจะไม่อาบน้ำให้น้องนะคะ เวลาล้างคอกในช่วงเดือนหลังเนี่ย เราก็ ล้างเฉพาะบริเวณตรงส้วมหมูก็ได้นะคะ ตรงที่ถ้าเขาขี้ ถ้าเขาไปขับถ่ายบริเวณไหน เราก็ล้างบริเวณนั้นให้สะอาด พยายามอย่าให้น้ำโดนตัวเขานะคะ แล้วก็พยายามให้คอกแห้งแล้วก็สะอาดมากที่สุดนะคะ เราจะใช้ไม้กวาดก้านมะพร้าวเข้าไปกวาดช่วยด้วยก็ได้นะคะ ในกรณีที่น้องยังขับถ่ายไม่เป็นที่นะคะ อย่างที่บอกเลยก็คือเราพยายามให้ตรงบริเวณส้วมหมูตรงนี้นะคะ เราไม่ได้ปล่อยน้ำแบบนี้นะคะ เราปล่อยให้เขาแห้งแล้วก็ฉีดน้ำให้ชื้นตรงบริเวณส้วมหมูแล้วเราก็ จะเป็นการฝึกเขาไปในตัวว่าให้เขามาขับถ่ายตรงนี้ เขาจะได้ถ่ายเป็นที่เป็นทางนะคะ ในกรณีที่น้องยังไม่ขับถ่ายเป็นที่เป็นทางนะคะ การล้างคอกเนี่ยเราก็จะล้างเฉพาะบริเวณที่น้องไปขับถ่าย แล้วเราก็จะเว้น โซนที่แห้งเอาไว้ให้เขานอนนะคะ แล้วพอผ่านไปสัก 7 วันในครึ่งหลัง ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยค่ะ ผ่านไปเราก็จะเริ่มล้าง ถ้าเห็นว่ามันสกปรกมากเกินไป ถ้าปล่อยไว้อาจจะเป็นเชื้อโรค แล้วก็จะ ทำให้น้อง เจ็บป่วยได้เนี่ย เราก็อาจจะล้างนะคะ แต่ว่าให้ล้าง เว้นโซนสลับ เขาเรียกอะไร สลับ ฝั่งกันนะคะ ถ้าวันนี้ล้างฝั่งซ้าย เราก็เว้นฝั่งขวาไว้แห้ง ถ้าวันถัดไปเราก็ไปล้างฝั่งขวาแล้วเว้นฝั่งซ้ายไว้ ให้เป็นบริเวณที่แห้งให้เขาได้นอนนะคะ อย่างนี้นะคะ ให้สลับกันในครึ่งเดือนหลังนะคะ ทำไปแบบนี้นะคะ พยายามไม่ต้องล้างทั้งคอกนะคะ เพราะว่าน้องจะสุ่มเสี่ยงที่จะเจ็บป่วย แล้วก็ อาจจะท้องเสียได้ด้วย ในช่วงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปในสเต็ปที่3 เริ่มเข้าเดือนที่2นะคะ เราก็ค่อยๆปรับตัวให้เขานะคะ เราก็เพิ่มระดับการล้างคอกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จากที่เราสลับโซนล้างใช่ไหมคะ เราก็สลับโซนล้างเหมือนเดิม แต่ว่าเราดูว่าอาจจะไปสัก 3-4 วันอย่างเงี้ย ก็อาจจะล้างทั้งคอกทีนึง ฆ่าเชื้อทีนึง แต่ว่ายังไม่ให้เขาอาบน้ำนะคะ แต่ถ้าเราสังเกตดูว่า อากาศร้อนอบอ้าวมากเกินไปนะคะ เราก็อาจจะโปรยน้ำให้เขาได้โดนน้ำนิดๆหน่อยๆได้นะคะ แต่ไม่ต้องเยอะนะคะ ทำแบบคล้ายๆเราฉีดน้ำเป็นละอองน้ำเป็น ฝอยๆให้เขาได้เล่นนะคะ อย่าให้เขาโดนน้ำเยอะนะคะ ก็พอได้คลายร้อนนิดหน่อยก็พอนะคะ แล้วก็เวลาล้างคอกเนี่ยนะคะ ให้สังเกตดูอากาศนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้ ถ้าวันนี้อากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือว่าอากาศไม่ร้อนมากเนี่ย ก็ให้ ไปล้าง ช่วงเที่ยง ช่วงที่แดดร้อนๆเอานะคะ พยายามสังเกตอุณหภูมิ ภาย โดยรอบด้วยนะคะว่าร้อนไหมนะคะ ถ้าอากาศไม่ร้อนมาก ก็ไปล้างช่วงเที่ยงๆให้เอาประมาณว่าให้เรากะเอาช่วงที่เขาน่าจะร้อนเต็มที่นะคะ เราไปล้างให้เขา จะดีที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะ สเต็ปที่4นะคะ ช่วงอายุ 45-50 วันขึ้นไปนะคะ ช่วงอายุนี้เนี่ยนะคะ เราจะเริ่มปล่อยน้ำลงในอ่างน้ำหรือว่าส้วมหมูได้แล้วนะคะ แต่ว่า ให้ใส่ทีละนิดนะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มปรับระดับ ขึ้นไปตามอายุนะคะ ปรับปริมาณน้ำตามอายุตาม น้ำหนักตัวเขานะคะ เพราะว่าเขายิ่งโตก็ยิ่งจะขี้ร้อน ยิ่งต้องการเล่นน้ำเยอะนะคะ อย่างตัวโตแบบนี้เนี่ย ใส่เต็มที่เลยนะคะ ช่วงนี้ใส่เต็มที่เต็มอ่างเลยนะคะ แล้วก็จะเล่นทั้งวันด้วยนะคะ อากาศร้อน เขายิ่งได้เล่นน้ำยิ่งโตไวนะคะ เพราะว่าเขาอารมณ์ดีนะคะ วันนี้อากาศไม่ร้อนเนี่ย ไม่แช่น้ำเนี่ยค่ะ วันนี้จะไม่แช่น้ำ สังเกตดูจะนอนรอบอ่างน้ำนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ วิธีการล้างคอกนะคะ ใครที่อยากจะแชร์ประสบการณ์หรือว่าอยากจะร่วม เพิ่มเติมในจุดไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะทุกคน หมูขุนจะโตไวนะคะ ถ้าเราใส่ใจจัดการดูแลอย่างถูกวิธีนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ